ย้ายออกจากบ้านแล้ว นี่ค่ะวันนี้มาพบกับช่องธันวาค่ะ เล่นละครเรื่องผีนะคะ นู่นนะคะก็คือเป็นผีค่ะ ชื่อว่าโรเซ่นะคะ นี่ค่ะคือผีค่ะ ตกตึกตายนะคะ ค่ะคุณคุณนายค่ะ คุณนายค่ะ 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 อะไรมีอะไรหรือเปล่า คุณนายถือกระเป๋าตลอดเลยนะคะ เอ้าก็คนมันมันไฮโซนี่ ไหนล่ะเคนล่ะ แม่ของเคนเองนะ ฉันอยากรู้ว่าเคนอยู่กับใครล่ะ อืม ก็ดีนะคะ คุณเจ้านาย ดีเหรอ ดีโอเคไปเลย ขึ้นไปด้วยดีกว่า ตึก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  ขึ้นลิฟต์ตึก ว้าว มีบ้างอะไรบ้างนะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ มีไฟด้วย ว้าว ขึ้นลิฟต์โอ้มีอะไรของเยอะแยะไปหมดเลย ขอนั่งก่อนละกันนะ